สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำโปรเน็ต AIS รายเดือนนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำก็คือโปรเน็ตรายเดือน สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับผมหรือรวม แวต ไปแล้วนะครับ ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสิบ บาทนะครับผม ก็พูดง่ายๆนะครับ โปรนี้นะครับใช้เน็ตได้ไม่จำกัดนะครับผมที่ความเร็วอยู่ที่สองเมกนะครับ ความเร็วไม่ตกนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจโปรนี้นะครับผมก็สมัครนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ ดอกจันเจ็ดสามแปดสาม ดอกจันศูนย์ศูนย์ศูนย์สามหกเจ็ด แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ โปรนี้นะครับเป็นโปรที่โอเคเลยนะสำหรับผมนะครับ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับสำหรับโปรเน็ตรายเดือนของ วันทูคอล นะครับ หรือ AIS นั่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเล่นเน็ตแค่ปกตินะครับ ไม่เน้นเล่นแรง เช่นเล่นเกมอย่างเงี้ยครับ โปรนี้ไม่เหมาะนะครับ แค่สองเมกอะแต่ถ้าเล่นดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube เล่น Facebook เล่น ไลน์ นะครับ ส่งข้อความแชทอะไรแบบนี้ครับ โอเคเลยสำหรับโปรนี้ แล้วเป็นรายเดือนแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ หรือถ้ารวม แวต นะครับ ราคาเต็มก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ หนึ่งบาทนะครับผม ก็ลองนำไปใช้งานกันได้นะครับ ถ้าเป็นคุณผู้ชมคนไหนจะกำลังมองหาตัวเลือกนะครับสำหรับโปรเน็ตของ AIS นะครับผม แล้วเป็นรายเดือนนะครับ แล้วไม่ต้องการความเร็วมากนะครับ ลองเอาโปรนี้ไปเป็นตัวเลือกดูนะครับผมสำหรับการใช้งาน อย่างที่ผมบอกนะครับอ่าผมมาแนะนำเฉยๆ แต่คุณผู้ชมคนไหนคิดว่าแพงเกินไปแล้วก็ไม่เหมาะกับการใช้งานก็ไม่เป็นไรครับ ข้ามได้เลย แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมองแล้ว แล้วดูแล้วโอเคราคาสู้ได้นะครับ แล้วฟังก์ชันในการใช้เน็ตโอเคนะครับผม ก็ลองไปใช้ดูนะครับ สักเดือนหนึ่งครับ เราก็จะรู้ว่าโอเคเราใช้แล้วได้ผลนะครับ ใช้เน็ตเราตอบโจทย์กับเรานะครับ แล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ โปร สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็ลองดูครับ ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ โอเคครับผมวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมคนไหน เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมส่วนคลิปหน้า เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ